เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ นำกำลังบูรณาการสนธิร่วมกันกับเจ้าหน้าที่จัดหางานจังหวัดเพชรบูรณ์และตำรวจโรงพักบึงสามพัน ทำการตรวจสอบสถานที่ก่อสร้างอาคารไม่มีเลขที่ ติดถนนหลวงสายซับสมอทอดวังพิกุล เขตพื้นที่หมู่ 4 ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งจากการตรวจสอบพบคนต่างด้าวสัญชาติลาว ถือหนังสือเดินทาง ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรเพื่อการท่องเที่ยว แต่ลักลอบแอบเข้ามาทำงานเป็นกรรมกร โดยไม่มีใบอนุญาตทำงานจากกรมการจัดหางานจำนวน 12 ราย และอีก 3 รายนั้นมีใบอนุญาตทำงาน แต่ไม่พักอาศัยตามที่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ โดยคนต่างด้าวสัญชาติลาวทั้ง 15 รายนั้น ให้การรับสารภาพกับเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าเดินทางมาเพื่อทำงานเป็นกรรมกรก่อสร้าง โดยได้รับค่าจ้างจากนายณัฐพงษ์ ทรัพย์แก้ว ซึ่งเป็นนายจ้างและไม่พบตัวขณะทำการตรวจสอบ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมจึงนำตัวคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานจำนวน 12 ราย ส่งพนักงานสอบสวนโรงพักบึงสามพันดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ส่วนคนต่างด้าวอีก 3 รายที่ไม่พักอาศัยตามที่แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ ซึ่งเป็นการฝ่าฝืนมาตรา 37 วงเล็บ 2 แห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง 2522 ยินยอมให้เจ้าพนักงานเปรียบเทียบปรับคดีละ 5,000 บาท จำนวน 3 คดี รวมเป็นเงิน 15,000 บาท ทางนี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนโรงพักบึงสามพัน ให้เรียกตัวนายณัฐพงษ์ ทรัพย์แก้ว ผู้เป็นนายจ้าง ให้มารับทราบข้อกล่าวหาว่าเป็นนายจ้างรับคนต่างด้าวที่ไม่มีใบอนุญาตทำงานเข้าทำงานอีกด้วย พันตำรวจโทณวิภาส เทศแย้ม สารวัตรตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์กล่าวว่าการปฏิบัติการดังกล่าวนั้น เป็นไปตามนโยบายของพลตำรวจโทสมพงษ์ ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ให้ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดทั่วประเทศ ดูแลนักท่องเที่ยวทุกรายที่ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค ไม่แบ่งเชื้อชาติ และให้บูรณาการสนธิกำลังร่วมกับทุกหน่วยงานในพื้นที่ ควบคุมคนต่างด้าวให้ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด หากไม่ปฏิบัติตามหรือกระทำการอันเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของการเดินทางเข้ามาและส่งผลกระทบต่อความมั่นคงของชาติ จะถูกจับกุมดำเนินคดี ซึ่งหลังจากคดีสิ้นสุดแล้ว ก็จะมีการพิจารณาเพิกถอนการอยู่ในราชอาณาจักร และผลักดันกลับสู่ประเทศต้นทาง รวมทั้งก็จะนำรายชื่อเข้าสู่ระบบบัญชีต้องห้าม ไม่สามารถเข้ามาในราชอาณาจักรไทย ตามกำหนดระยะเวลาของกฎหมายต่อไป